สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิว Channel ตอนนี้นะครับ ตอนนี้เวลานี้ อยู่ตรงนี้นะครับ น้องวิว Channel อยู่ โรงพยาบาลกรีนเลนฮอสพิทอลนะครับทุกคน ซึ่ง เนี่ยนะครับ หน้าหนาวต้นของต้นไม้นะครับทุกคน เขาจะผลัดใบลงลงจากพื้นลงพื้นนะ แล้ว ถ้ามันมีใบมันก็มีใบขาดขาดอะไรบ้างใบ ถ้ามีใบสมดุลอยู่นะครับทุกคน พอหน้าร้อนเขาก็จะผลัดใบขึ้นมาอีกนะครับทุกคน ก็ ตรงนู้นนะครับ น่าจะเป็น สถานที่วิ่งเล่นเตะบอลอะไรได้นะครับทุกคน ก็หญ้าหญ้าสวยเลยแหละ อันนี้เขาหญ้าจริงไม่ไม่ใช่หญ้าเทียมนะครับทุกคน ตรงนู้นก็มีวัวด้วยครับ นั่นน่ะ มีวัวด้วย นะครับทุกคน ไปกัน มา ไปละ ตอนนี้นะครับเพื่อนๆก็จะมี หญ้านะครับ อันนี้น้องยูไม่ทราบว่ามันหญ้าเทียมหรือหญ้าแท้นะครับ นี่ครับ คืออะไรวะ มันมีถังขยะให้ด้วยนะครับทุกคน แล้วตัวเนี้ย อันนี้ น่าจะเป็นตอนฝึกซ้อมอะไรสักอย่างนะครับทุกคน ตอนนี้ครับ ครับทุกคน อันนี้ครับ ไม่ได้ โอเค ก็ตรงนี้นะครับก็จะมีโขดหิน ที่ใหญ่มากนะครับ ตัวนี้ครับ โขดหินนะครับทุกคน ซึ่งมันก็น่าจะหลายปีแล้วนะครับ ก็ มีอันที่ อันที่จะหลุดบ้าง ลงไปบ้าง นี่ครับทุกคน อย่างเช่นอันนี้ครับ นี่นะ นี่ครับ เขาอยู่กับที่แล้วนะแต่ อันอื่นก็อยู่กับที่อยู่ นะครับทุกคน นี่ นี่ครับทุกคน ซึ่งพวก แมลงอะไรเล็กๆอ่ะทุกคน ก็สามารถจะไปอยู่ในนี้ได้ อยู่ตรงนี้ แล้วเขาก็จะเอาดินจากพื้นนี้ มากบตรงนี้ แล้ว พวกมดแดงอะไรนะ น่าจะขุดไม่ได้มันน่าจะ อันนี้มั้ง น่าจะขุดได้อยู่นะครับทุกคนพวกอะไรขุดเก่งๆเนี่ยอย่างปูเฉยชวนนะ ตัวเล็ก ก็ตอนนี้นะครับน้องวิว ไม่ได้อยู่ไทยแล้วอยู่ออกแลนด์นะครับทุกคน ก็ ออกแลนด์ก็สวยมากเลยนะทุกคน ตอนแรกผมก็งงอยู่เออออกแลนด์มันคือ ประเทศอะไรวะแล้วตอนนี้ก็มาบอกว่า ออกแลนด์คือเมืองไม่ใช่ประเทศ ซึ่งประเทศของออกแลนด์น่ะมันคือนิวซีแลนด์ ครับทุกคน ก็ตรงนี้นะครับ เพราะเป็นคนที่สวยมาก ซึ่งมาตรงนี้นะ ก็มี อันที่จะโหลดเยอะมากเลยนะครับทุกคน นี่ครับ นี่นะ ใบไม้สามารถโหลดตามมันนี้ได้นะครับทุกคน นี่นะ อันนี้นะครับ น่าจะเป็นข้อฉาบอะไรสักอย่าง น่าจะฉาบให้ตอนแรกนะน้องวิวอันนี้เดาอย่างนะมันหลุดไปแล้ว แล้วมันก็ แล้วต้องมีคนอะมาทำแบบนี้ครับทุกคน นี่ ตรงนี้นะครับเป็นต้นไม้ซึ่ง ต้นไม้นะ น่าจะใหญ่เอ้ยไม่ใช่น่าจะหลายปีแล้วนะ ก็มาดูตรงนี้นะ น้องวิวสังเกตว่าเห็นราก อะไรไม่รู้ เห็นราก ซึ่งรากเนี่ย ก็บ่งบอกได้เลยว่า มันน่าจะหลายปีแล้วแหละ แล้ว ตรงนี้นะ ตรงนี้ตรงนี้เองตรงนี้ ก็จะเป็นพวกสนามฝึกซ้อมอะไรนะครับ นี่นะ ตรงนู้นเลยมันก็จะเป็นใบไม้ครับ ซึ่ง อันนี้คือตะไคร่ ใช่ไหมครับทุกคน ครับ บ๊ายบายครับทุกคน